พอได้ก็ให้มันได้ไป ใช่แล้ว
ใช่แล้วบ่มี
บ่มีจังได๋เยอะ
กลิ่นไก่โชยออกมาเลยว่ะ
เอ้อ
<laughs>
กูจะพระมุให้กินเถอะ
ว่าหยังนะ
เดี๋ยว
กลิ่นไก่โชยออกมาแล้ว กินแล้วตั่วนั้น
กินเหล้าเด้อนี่ แล้วว่าบ่ให้กิน ให้กินแต่น้ำดี น้ำเหล้าน้ำยาบ่ให้กิน กินซะ กินแล้วก็ให้อยู่สนุกสุขสบายทุกคน อย่าให้มีหยังมาบังเบียด โรคร้ายไข้เจ็บก็อย่าให้มีหลาย ถ่ายไว้หานวลเบิ่ง
ไว้ให้น้านวลเบิ่ง
ยายมึงเว้ามื้อวานตอนแลง
ว่าหยัง
ว่านวลสิมามื้อนี้
แม่ข่อย น้านวลบ่ได้มา น้านวลมาส่งเขา ขึ้นรถมาซื่อๆ
แล้วก็หาไม้ไปรับจูคิวรถ บ่าย 2 หรือบ่าย 3 บุนี่
บ่าย 3 บ่าย 3 เขากินแล้ว แล้วเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
กินแล้วก็ล้างมือล้างตีนเบิ่งคางมันก็แล้วแล้วตั๊ว
เบิ่งคางนำบ่
เบิ่งคางไก่ตั๊ว
บ่ เอ้ย เกี่ยว
คือเส้นตะปูนเลยเนาะ
บ่
เอาล้างมือ โอ้ แล้วกินเหล้าต่อ
คือสิล้างไวแท้
รวม มันอิ่ม มันเมาแยะอยู่นี่ ให้ข้าวหน่วยหลายๆ
<laughs>
ให้มันได้อยู่ได้กิน ให้ลาภมันรวยแน่ ยังคิดอยากลำบากซื้อแต่ข้าวกินติ มันหว่านหญ้าก็เลยบ่หว่านข้าว โอ้ จักเฮ็ดนาแบบใดกูอ่านบ่ออกเลย
ตา ถ้าปลูกอ้อยสิได้กินข้าวบ่
ฮะ
ถ้าปลูกอ้อยสิได้กินข้าวบ่
เป็นหยังสิบ่ได้กิน เขาก็เอาเงินเขาอ้อยตัวซื้อข้าวกิน
แม่นบ่
มันสิเฮ็ดหยัง
เอากะหมู่เขามาเซ่นนาอ้อยเด้ เขาก็ว่าให้ได้ข้าวหลายๆ เขาสิได้ข้าวอยู่บ่ เขาปลูกอ้อย
เฮาเฮ็ดนาก็ได้ข้าวนาติ ได้กิน เอา
เพิ่นเบิ่งหน้าดีอยู่
มั่มอีก กิน เดี๋ยวว่าบ่ให้กิน เมาแล้วมื้อนี้เอะเอ็น กินโลด เออ กินอิ่มแล้วก็ล้างมือล้างตีนเด้
บ่เหล้าคือบ่เทเบิดเหล้า
อ
จ่งไว้หยัง
เทแล้วไหมเว้ย
ใจล้างไว้เถอะกินทันอิ่มทันเบิดอยู่เหล้า
อิ่มแล้ว กินบ่โดนดอก จัก5 นาทีเนี่ยอิ่มแล้ว บัดนี้ก็สิเบิ่งคุมเบิ่งข้าง ได้อยู่ได้กิน กินหรือบ่กิน สิไหวแล้ว
บ่จื่อดอกเฮ็ดบ่เป็นเด้อ
นี่แหละ นี่แหละ
เบิ่งเฮ็ดหยังค้าง
เบิ่งแล้วเว้ย
ฮะเบิ่งเฮ็ดหยัง
ขอให้เบิ่งดู
บ่ได้มันเป็น
บ่เบิ่งจังไดเขาขาไก่ก็ถ้าใส่เบิ่งข้างมันตัว
บ่เกี่ยวหยังนำไก่
เบิ่งให้มันดี
คือบ่เบิ่งกรมอุตุ
ฮะ
กรมอุตุ
โอ้ตัวอยู่ใส่มีเยอะ
โทรทัศน์เด้
เบิ่งจังไดก็มันบ่มีโทรทัศน์เบิ่ง
<laughs> มื้อนี้แหละกล้องมาแล้วได้เบิ่ง เหม็นเหล้า เหล้าหลาย บ่เทให้เบิด เทให้เขากินให้เบิด
โอ้ กินแล้วนี่เห็นหันไปพุ่น ซื้อคนซื้อก็ต้องซื้อ เขาก็งามโอ้ดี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  อ่ะกินแล้วโต
ข้าวก็งามบ่
ให้มันรวยเลย
แม่นบ่ข้าวก็งาม
ก็งามแล้วโอ้ยพุ่นเห็นดิ เขียวตื้ออยู่
<laughs> เขียวตื้ออยู่ติ ข้าวงาม
ก็งามตัว อย่าอิดอย่าแถม กิน เอากินหัว
กินแล้วก็ให้ถูกหวยรวยเบอร์ดูๆเอาโชคเอาลาภมาฝากหลายๆนี่
แม่นอยู่เว้ย
สิได้หาหยังมาสิน
ให้มาหากินอีก
อย่าให้ ลูกหลานเจ็บลูกหลานป่วยดีหลายให้มันเซาผู้ใดเจ็บผู้ใดป่วยให้มันเซา
เซาทุกคน
เอาตัวใดมันมึนก็เอามันไปถิ่มฝั่งพุ่นแหละ อย่าให้มันมาอยู่ฝั่งพี่ แม่นบ่ตา <coughs> พามันไปนี่ หมูมึนๆ นั่น เอาไปให้ท้าวเวสสุวรรณกระบองทุบหัวมันนี่
ยมพิบาลบีบคอมัน กิน
เอามาหาเกาะคนเฮ็ดคนนี่ เอามันออกไปนำ เอามันไปเลย เอาไปถิ่มทางใดก็ไป หมูมึนๆ นี่
กิน กินเด้อ หาไปให้ลูกให้หลานกินนำ อย่าว่าบ่ให้กินให้อยาก
ปาดเคิ่งนำบ่
ปาดให้แจกัน
แจกัน <laughs>
แจกันสิวะ
หลายบ่
กินยังผู้เดียว
กินผู้เดียวก็อิ่มผู้เดียวแล้ว
กินโลด อันนี้ ไปบ้านเด้อ อันนี้ แล้วๆ เด้ เพื่อสิ ขึ้นกินแล้วบ่นี่ โอ้ ขึ้นกินไวแท้ อยู่ล่างก็มีอยู่เว้ย
<laughs>
ไปแล้วครับ
ครับ ผู้เฒ่าตามความเชื่อเนาะครับ เซ่นนาครับผม ตามความเชื่อโบราณโบราณ
เออ โอ้ ไป อันนี้ เย็น รถ บ่ได้สิอิ่ม
เดี๋ยวไปเอารถก่อนเด้อตา นี่ เสร็จอันนี้แท้นี่ อันนี้กินเรียบ นี่ นอนเฝ้าแล้วนี่ บ่เหลือเนาะล่ะ เสร็จกูอีกแล้วเขาว่า
ไป
ครับ ถ่ายนี่แหละตา
ฮะ
ถ่ายนี่แหละ เดี๋ยวเอารถมานี่ พุ้นไปถ่ายอยู่นาพุ้น ไปนั่งอยู่เถียงนาใหม่เขาเนี่ย นั่งเถียงนาใหม่ให้เขาชื่นใจเนี่ย เขาเฮ็ดเถียงนาไอ้ริมน้ำมัน เออ เถียงนาริมน้ำเด้ ไปเบิ่งว่า <coughs> ตอนนี้ก็เสร็จแล้วเนาะครับผม เป็นการเซ่นนา เซ่นอารักษ์เทวดา พระภูมิเจ้าที่ธรณีเจ้าทาง เซ่นผู้ที่ปกปักรักษาอยู่นี่ อยู่ไฮ่อยู่นาอยู่ทุ่งนะครับ เพิ่นว่า ครับ โอ้ รถมาแล้วครับ บ่ต้องไปแล้ว ครับ ให้อยู่ดีมีแฮง ให้ข้าวงามๆ เนาะครับเนาะ ให้ฝนหลายๆ ให้ข้าวงามๆ เนี่ย บักอันนี้เตรียมโตแล้วครับผม <laughs> ถ้าบ่เห็นผมมานี่มันซัดเรียบแล้วครับนี่ เตรียมโตแล้ว ว่ามึงเสร็จกู มันว่า เห็นบ่ หมา มันว่าเสร็จกูแท้ มันว่าหมา กินให้เบิดเลย มันว่า หมา หมา มันสิกินข้าวเจ้าวางไว้อัน ครับ เดี๋ยวจั่งใดผมก็สิเอาบรรยากาศมาให้เบิ่งอีกเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ผู้เฒ่าเส้นนาเนาะครับ ครับผม กราบสวัสดีครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้เป็นกำลังใจให้นำเด้อครับผม สิถ่ายบรรยากาศดีๆ บ้านเฮา หว่านแหแหน่ ซิดปลาแหน่ ใส่เบ็ดแหน่ มาให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องอยู่ทางใด ทางใกล้ทางไกลก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อครับผม ครับ กราบสวัสดีครับผม